สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาสูตรบนกันต่อ ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวอัดกลางคืน เราจะมาย้อนดูสามงวด หนึ่ง สอง สาม 1895 1895 18 18 98 65 98 65 พันร้อยหน่วยบวกหนึ่ง พันร้อยหน่วยบวกหนึ่งคงที่ พันบวกสี่คงที่ ก็คือเก้าบวกแปดบวกห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกแปดเป็น 14 สี่บวกเก้าเป็น 13 34 เก้าบวกสี่ เก้าบวกห้า เก้าบวกห้าเลยจ้า เก้าบวกห้าคงที่ เก้าบวกห้าคงที่ เก้าบวกห้าเท่ากับ 45 จับคู่ก็คือสาม เอาสี่ตัวนี่เลยเนาะ หรือจะเอาสามตัว บวก 4มันจะมี3ตัวคือ3 4ตัวนี่แหละ ถูกก็ได้ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ ไม่ถูกก็ไม่เสียตังค์เยอะ หลักร้อยของเรามี3กับ8 3มันไม่3 6 6 7 8 8กับ6 3 4 4 6 4 4 3 6 8เลขออกไปคือ44ตรงไหม506844เลขเดียวคือ506844 86 44 6เด้อ8 8641บวก4บวก1 8641 8บวก5หมื่นบวก5คงที่หน่วยสิบร้อยพันพันพันบวก5คงที่ ถ้าบวก4มันจะมี3ตัว เอาบวก5เอามันจะได้2ตัว1บวก4เป็น5 5บวก6เป็น11 11บวก8เป็น19 90 8 บวก 5 8 บวก 5 เท่ากับ 13 3 4 เอาสี่ตัว ก็คือ 93 94 03 04 หลักร้อยของเราก็คือ 3 03 7 03 โอ้ 2 บวกผิด มันเป็นเลข 2 27 นะจ๊ะ 2 3 4 5 5 7 257 ออกไปแล้ว ช่างมัน มันออกไปแล้ว 037 ต่อมาที่เราจะเอา 49 27 03 49 27 03 ใช้หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง บวก 1 คงที่ ใช้บวกคงที่ 2 บวก 5 6 เอาไปเป็นเลขล่าง <laughs> 6 2 หลักร้อย 6 กับ 2 3 6 8 2 บวก 7 บวก 3 บวก 1 นี่นะคะ 2 บวก 5 7 บวก 3 เป็น 10 2 บวก 3 ได้ 3 56 จะไปเป็นล่าง หรือจะเป็นบนก็ไม่รู้ <laughs> 5 แล้ว 67 78 หรือจะเอา 6 ใส่อีกวะ เอา 6 ใส่หน้าอีกวะ ไม่เอาแล้วเนาะ ถ้าเอามันก็จะเยอะ ไปสี่ตัวนี่แหละ แขนๆ นี่แหละ ก็คือ 3 7 38 47 48 มันจะชอบมาอยู่จุดนี้เด้อ 44 ออกมาตรงนี้ 33 30 มาตรงนี้ 03 นี่ ทีนี้ 47 นี่ ไป 47 นี่แหละเนาะ หลักร้อยมี 5 กับ 6 นะ หลักร้อยจะเอา 5 กับ 6 เอา 5 กับ 6 กับหยังเนาะ ใส่หลักร้อยก็คือ 547 647 แถม 147 ด้วย สามหาง 56 นี่มันจะมาตัวไหนอะ ยังศูนย์เด้ ศูนย์ยังไม่ได้ใส่ ศูนย์มันไม่มา ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ 647 147 5 กับ 6 นี่แล้ว เลขพี่น้องกันนี่แหละ มันใกล้ๆ กันนี่แหละ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น อันนี้ก็ซื้อได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ซื้อเด้อ ซื้อทุกตัวเลย ซื้อทุกตัวเลย เน้นไปที่ 47 ตัวเดียว กลับตัวด้วย 47 ไม่ที่ เลขล่างไม่ต้องกลับเนาะ เลขล่างของเราไม่ต้องกลับเลย 55 56 65 มันกลับให้แล้ว 66 ถ้าจะกลับก็กลับ 15 กับ 16 ตัวกัน ถ้ามา 15 16 ก็กันไว้นะคะ ไม่แน่ได้เลขแทนกันเนี่ยมันชอบมาอยู่ เพราะว่าเลขเหมือนกันเนาะ เนี่ย เลข 5 เลข 6 เหมือนกัน มันจะมาที่ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ไป 74 47 อันนี้ก็ซื้อได้นะ ไม่ว่าไม่ให้ซื้อนะ ซื้อได้ทุกตัวเลย แต่สองขีดนี่คือ ตัวนี้เราซื้อเอาไป 50 ตัวนี้ 10 10 10 กันทุนนะ <laughs> FC คงรู้ดี <laughs> ไม่ต้องบอกเนาะ ขอโทษขออภัย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดไป ขัดก็ไม่เอา ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า